แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมรับฟรีอีกแล้วนะคะ ต่อครัวเรือนเลย หนึ่งล้านต้นต้องรู้ค่ะ แจกจริงทั่วประเทศเกษตรกรพี่น้องประชาชน ซึ่งจะมีการแจกรอบแรกในวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนวันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเพจของคุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุลค่ะ ซึ่งออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในการลงนามพัฒนาสายพันธุ์กัญชงนะคะ เตรียมแจกกัญชง หนึ่งล้านต้นให้กับพี่น้องประชาชนในครัวเรือนค่ะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับกรมวิชาการเกษตรนะคะ แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมไปถึงการศึกษาการวิจัยเพื่อพัฒนาสายพันธุ์กัญชงค่ะ ในประเทศไทยให้ได้รับสายพันธุ์ที่ดีแล้วก็เป็นต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพสำหรับกัญชงนะคะ ถูกปลดล็อกออกจากการเป็นยาเสพติด ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถปลูกได้ แล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ต่อยอดเป็นธุรกิจในครัวเรือนได้นะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชม กรมวิชาการเกษตรนะคะ จะกระจายต้นกัญชง หนึ่งล้านต้น เป็นต้นพันธุ์ให้กับพี่น้องประชาชนนำไปปลูกในครัวเรือน เพื่อใช้ในการประโยชน์ทางการแพทย์ แล้วก็ใช้ต้นแม่พันธุ์นะคะ ได้มาจากโครงการต้นกล้าพันธุ์กัญชงทางการแพทย์บุรีรัมย์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองครกนะคะ ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนเกษตรนอกกรอบ เพื่อรอยยิ้มที่ยั่งยืน แล้วก็จะเริ่มแจกใน หนึ่งพัน ต้นในงานมหกรรม สามร้อยหกสิบ องศา ปลดล็อกกัญชง ประชาชนได้อะไรบ้างที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นรอบแรกที่จะเริ่มแจก หนึ่งพัน ต้นค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เพจของคุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุลด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ